คนที่ชอบสกัดดาวรุ่ง เลื่อยขาเก้าอี้คนอื่น ขายของตัดราคาในชีวิตประจำวันของคุณ จะได้รับกรรมอย่างไรนะคะ มาดูกันค่ะ คนที่มาดูคลิปนี้นะคะ คุณทำมาหากินของคุณอยู่ดีๆอย่างสุจริต ก็มีคนนะคะ มาขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของคุณค่ะ มาดูกันนะคะว่าเขาจะได้รับกรรมอย่างไร ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ หัวตั้ง เขาก็ยังคงมีความมั่นคงในชีวิตอยู่ในระยะหนึ่งนะคะ ไพ่ Chariot หัวตั้ง ก็เหมือนว่าเขาจะได้รับชัยชนะและเขาก็ยินดีกับชัยชนะนั้นค่ะ ไพ่ Seven of Cups นะคะ เขามีคนคุยมากมาย คุยโม้โอ้อวด ในความสำเร็จของเขาที่ได้มาโดยวิธีการที่ไม่สุจริตนะคะ มีคนเห็นด้วยกับเขาค่ะ ไพ่ Ten of Wands นะคะ แต่สุดท้ายนะคะ กรรมที่เขาทำเนี่ยก็ถาโถมกลับไปที่เขา เขาต้องรับกรรมมากมายค่ะ เป็นร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณ เพราะว่า10ไม้เท้าคือการรับกรรมทั้งหมดที่ทำนะคะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้นค่ะ ถ้าคุณคิดว่าพลังงานเนี้ยเป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับเขาจริงๆนะคะ เขากระทำกับคุณและเขาจะได้รับกรรมจริงๆ ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ และถ้าใครมีคลื่นพลังงานที่คล้ายกันนี้ ก็แชร์กระจายไปให้เขานะคะ ถ้ากดใจกดติดตามอาจารย์ อาจารย์จะขอบพระคุณอย่างมากนะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย มีแต่ความสุขทั้งกายใจสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทุกภพทุกชาติไปเลยค่ะ